หลายสัปดาห์ผ่านไป บริษัทก็เกิดเรื่องวุ่นวายขึ้นอีกครั้ง ลูกค้าหลายรายร้องเรียนเข้ามาว่าสินค้าที่ส่งไปไม่ครบตามจำนวน ซึ่งสินค้าที่ขาดไปมูลค่าสูงมาก ส่วนบริษัทซัพพลายเออร์ต่างๆ ก็จ่อจะฟ้องร้อง เพราะอ้างว่าไม่ได้รับเงินตามจำนวน ณัฐมนเรียกผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องเข้าประชุม และเค้นสอบหาความจริงเกี่ยวกับปัญหาที่เกิดขึ้น แต่สุดท้ายก็พบว่าเอกสารทุกอย่างที่อนุมัติไป มันก็เป็นลายเซ็นของเธอ ณัฐมนมั่นใจอย่างมากว่ารอบนี้เธอตรวจสอบเอกสารสำคัญพวกนี้ทุกครั้งก่อนที่เธอจะเซ็น ซึ่งเธอก็ไม่พบว่ามีอะไรผิดปกติเลย แต่ทำไมเอกสารที่ผิดพลาดพวกนี้มันกลับมีลายเซ็นของเธอ ถ้าจะมีใครปลอมแปลงเอกสารหรือปลอมลายเซ็นเธอ ก็คงจะเป็นคนที่เก่งมาก เพราะขนาดตัวเธอเองก็ยังแยกแยะไม่ออกเลย ก็จะให้เธอแยกออกได้ยังไงกัน ในเมื่อมันคือลายเซ็นของเธอเอง ด้วยความที่เธอเชื่อใจในฝีมือการทำงานของรินลดา และเชื่อใจในคนที่ตัวเองรัก เวลาที่ลินลดาเอาเอกสารอะไรมาให้เธอเซ็น เธอก็เซ็นให้แต่โดยดี เพราะเอกสารของลินก็ไม่ใช่เอกสารที่เกี่ยวข้องกับการเงินอะไรอยู่แล้ว ใครจะไปคิดว่าลินลดานั้นจะสอดแทรกเอกสารทางบัญชีที่สำคัญมาให้เธอเซ็น ลินลดาเดินออกมาจากห้องน้ำ เธอพบชลดานั้นยืนล้างมืออยู่ และแอบมองเธอผ่านกระจก เธอมีปัญหาอะไรกับฉันหรือเปล่าชลดา ลินลดาเอ่ยถาม แต่ชลดาก็เพียงแต่ละสายตาหลบ แต่ไม่ได้โต้ตอบอะไร คงเรื่องคุณนัทสินะ ฉันว่าเธอน่าจะได้ค่าจ้างจากลุงฉันมามากพอแล้วนะ ถ้าเทียบกับของเล็กๆน้อยๆที่คุณนัทให้เธอ แล้วเธอจะมาโกรธที่ฉันแย่งเขามาทำไมกัน ในเมื่อมันก็คืองานของเรา งานเหรอ ใช่สิคะ แต่ถ้าฉันเลือกได้ ฉันคงไม่ทำ แต่นี่ฉันทำ เพราะโดนลุงของคุณบังคับมาหรอกนะ ฉันว่าลุงคุณเลวแล้วนะ แต่คุณมันเลือดเย็นซะยิ่งกว่า เอาความรู้สึกของคนอื่นมาเป็นเครื่องมือ สุดท้าย คนที่จะเสียใจก็คือคุณ จำไว้นะ คุณริน ชลดากล่าวและเดินออกไป ลินลดาไม่ได้โต้เถียงอะไร ได้แต่มองตามไป ก่อนจะหันกลับมาถอนหายใจ เพราะสิ่งที่ชลดาพูดมันคือเรื่องจริง รินขอโทษนะคะคุณนัท แต่รินจำเป็นต้องทำจริงๆ ลินลดาพูดออกมาเบาๆ กับตัวเองในกระจก ก่อนที่จะเดินออกไป สินค้าและเงินที่สูญหายไปในรอบนี้ เป็นจำนวนหลายสิบล้าน ทำให้บอร์ดบริหารไม่ไว้เนื้อเชื่อใจให้ณัฐมนต์บริหารงานต่อ มีมติให้ปลดณัฐมนต์ออก และให้คุณไพรัตน์เข้ามาทำหน้าที่แทน แต่ถ้าหากคุณไพรัตน์ไม่ทำหน้าที่ พวกเขาก็เสนอให้คุณนพพลมาทำหน้าที่ตรงนี้แทน ณัฐมนต์ทั้งโกรธและเสียใจ เธอรู้อยู่เต็มอกว่าเรื่องนี้นพพลจะต้องอยู่เบื้องหลังแน่ๆ แต่เธอกลับหาหลักฐานอะไรไม่ได้เลย ถามตัวเองยังต้องตกเป็นผู้ต้องหาโดนสอบสวนอีกด้วย นพพลหว่านล้อมหุ้นส่วนคนอื่นๆให้ขายหุ้นให้กับตน ซึ่งพอบริษัทมีปัญหาขาดทุน ก็ไม่มีใครอยากจะเก็บหุ้นเอาไว้ หากคนอื่นๆขายหุ้นส่วนให้นพพลแล้ว เขาก็จะมีหุ้นส่วนในบริษัทมากที่สุด และมีสิทธิ์ในการบริหาร เพราะหุ้นส่วนของเขาบวกกับที่แม่รินโอนให้มา พอเอาไปรวมกับหุ้นส่วนคนอื่นๆ มันก็จะมากกว่าหุ้นที่ไพรัตน์ถืออยู่ นัทขอโทษนะคะคุณพ่อ ถ้าเกิดคุณนพพลเขาได้หุ้นของคนอื่นๆไป อำนาจในการบริหารทั้งหมดก็จะตกไปเป็นของเขา พ่อผิดเองแหละลูกที่ประมาทเขามากเกินไป เราทำดีที่สุดแล้วนะ ยังไงหุ้นส่วนในส่วนของเราก็ยังอยู่ เราก็แค่ทำหน้าที่ของเราต่อไป ค่ะ คุณพ่อ งั้นวันนี้นัทขอตัวก่อนละกันนะคะ ยังไงนัทก็ไม่ได้มีอำนาจในการบริหารที่นี่แล้ว ณัฐมนต์กล่าวและลุกหยิบกระเป๋าเดินออกจากห้องทำงานไป ไพรัตน์เองก็ไม่ได้คัดค้าน เขารู้ดีว่าลูกสาวเขาทำงานหนักมาก และเขาควรปล่อยให้เธอได้พักบ้าง เรื่องนี้ไพรัตน์คิดว่าตัวเองนั้นก็ผิด เพราะรู้ทั้งรู้ว่านพพลจะต้องมาเล่นงานเขาแน่ๆ แต่เขาก็ยังจะพลาด รินไปกับฉัน ไปไหนคะคุณณัฐ ณัฐมนไม่ตอบ แต่เธอยื่นมือไปดึงแขนรินให้ลุกขึ้น และดึงให้เดินตามเธอไป ลินลดาจึงใช้มือที่เหลืออีกข้างคว้าโทรศัพท์และกระเป๋า ก่อนที่ร่างของเธอจะถูกคนตัวสูงพาเดินออกไป ณัฐมนขับรถพาลินออกมาเป็นชั่วโมงแล้ว โดยที่เธอไม่ได้พูดอะไรออกมาเลย ลินเองก็ไม่อยากจะรบกวน เธอจึงได้แต่มองคนข้างๆขับรถไปเรื่อยๆ เธอรู้ดีว่าณัฐมนคงจะเครียด และรู้สึกเสียใจมากกับเรื่องที่เกิดขึ้น เพราะเธอเป็นคนทำให้เป็นแบบนั้นเอง รินตั้งใจจะใช้เวลาที่เหลืออยู่ กับณัฐมนให้นานที่สุด เพราะไม่แน่ครั้งนี้อาจจะเป็นครั้งสุดท้าย หลังจากนี้ไป หากณัฐมนได้รู้ความจริง เขาคงจะเกลียดเธอจนไม่อยากจะมองหน้าเธออีกเลย หิวหรือเปล่าลิน ณัฐมนหันมาเอ่ยถาม ไม่ค่ะ พี่ขอโทษนะที่ลากเรามา โดยที่ไม่ได้ถามความสมัครใจของเราเลย ไม่เป็นไรค่ะพี่ณัฐ ลินเข้าใจ ว่าแต่พี่ณัฐจะไปไหนเหรอคะ เดี๋ยวถึงแล้วเธอก็รู้เองแหละ อีกแค่แป๊บเดียวนะ ไม่นานนักรถก็เคลื่อนเข้ามาจอดยังเกสต์เฮาส์ริมทะเลแห่งหนึ่ง ณัฐมนเดินนำรินเข้ามาภายใน ก็พบว่าลุงกับป้า ที่คอยต้อนรับลูกค้าอยู่ สวัสดีค่ะคุณลุงคุณป้า ณัฐมนกล่าวและยกมือไหว้ ลินลดาจึงทำตาม สวัสดีค่ะคุณณัฐ คุณจะมาทำไมไม่บอกป้าล่ะคะ ป้าจะได้ให้คนทำความสะอาดห้องไว้รอ ณัฐแค่แวะมาเที่ยวเฉยๆนะคะ ไม่ได้คิดจะมาพักค้างคืนเลยไม่ได้บอกก่อน ขณะที่ณัฐมนคุยกับป้าและลุงอยู่นั้น ลินลดาก็เดินเล่นสำรวจภายในไปเรื่อย การตกแต่งสไตล์วินเทจที่ผสมผสานความเป็นไทย ทำให้ที่นี่เป็นที่สนใจของนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติ เพราะเท่าที่รินเดินผ่านมา เธอแทบจะไม่เห็นคนไทยเลย ลินลดาเดินเลยออกไปที่ชายหาด ซึ่งเป็นหาดส่วนตัวของที่นี่ เสียงคลื่นที่ซัดสาดชายฝั่ง บวกกับลมทะเลที่พัดมาปะทะกาย มันทำให้รินรู้สึกผ่อนคลาย เป็นไงบ้างชอบที่นี่ไหม ณัฐมนที่เพิ่งเดินตามออกมาเอ่ยถามขึ้น ชอบค่ะ ด้านในก็ตกแต่งสวยดี ทะเลก็สวยดีค่ะ พี่นัทมาที่นี่บ่อยหรอคะ ถึงได้ดูสนิทกับคุณลุงคุณป้าเขา ก็ถ้าว่างเมื่อไหร่พี่ก็จะแวะมาตลอด พี่ดีใจนะที่รินชอบ เอาไว้มารอบหน้า พี่จะชวนมาด้วยอีกนะ ค่ะ ลินลดาตอบสั้นๆ แต่ในใจเธอกลับคิดว่ามันคงจะไม่มีรอบหน้าอีกแล้วแหละ แต่ถ้ารินอยากพาแม่ อยากพาน้องสาวมาพักผ่อน ก็มาได้ตลอดเลยนะ เพราะจริงๆแล้วที่นี่มันเป็นของพี่เอง ลินลดาหันไปมองหน้าคนพูดด้วยความแปลกใจ ก่อนที่จะเอ่ยถาม ที่นี่เป็นของพี่อย่างนั้นเหรอคะ ใช่ พี่เป็นคนออกแบบแล้วก็ตกแต่งเองเลยนะ จริงๆพี่อยากใช้ชีวิตอยู่แบบนี้มากกว่า การเป็นรองประธานบริษัทซะอีก แต่ในเมื่อมันเป็นหน้าที่ของลูก พี่ก็จำเป็นต้องทำ พอดีตอนนั้นลุงกับป้าแกตกงานมาของานพี่ทำ พี่ก็เลยยกที่นี่ให้แกดูแลแทนไปเลย ป้ากับลุงก็มีงานทำ พี่ก็มีคนดูแลที่นี่แทน ณัฐมนกล่าว ดีจังเลยนะคะ ได้ประโยชน์ทั้งสองฝ่าย ไปนั่งกันเถอะ พี่สั่งอาหารไว้ให้ละ ณัฐมนกล่าว และเดินพารินไปนั่งยังโต๊ะที่ถูกจัดเอาไว้ที่ริมทะเล ทั้งสองคนนั่งรับประทานอาหารเย็นด้วยกัน ดูผิวเผิน ช่างเป็นภาพที่ดูมีความสุข การได้อยู่กับณัฐมนมันทำให้รินมีความสุขมาก หากแต่มันคงอยู่กับเธอได้อีกไม่นาน ลินลดาเฝ้าคิดอยู่ว่า ถ้าคนตรงหน้าไม่ใช่ลูกของคนที่ทำให้พ่อของเธอต้องตาย ก็คงจะดี ขอบใจมากนะรินที่อยู่กับพี่ พี่มีรินอยู่ใกล้ๆ มันทำให้พี่สบายใจและมีความสุขมากนะรู้ไหม ณัฐมนกล่าว พลางจ้องมองคนตรงหน้า พี่เมาหรือเปล่าคะเนี่ย ดื่มไปเยอะแล้วนะคะ ลินลดาตอบกลบเกลื่อนความเขินอายของตนเอง พี่ไม่เคยพาใครมาที่นี่เลยนะรินรู้ไหม รินเป็นคนแรกเลยนะ จริงเหรอคะ ลินลดาถามเหมือนไม่เชื่อในสิ่งที่ณัฐมนพูด จริงสิคะ ขนาดพ่อพี่ท่านยังไม่รู้เลย ว่าพี่แอบเปิดที่นี่ไว้ คนที่รู้ก็มีแต่มนทิราแค่คนเดียวเท่านั้น ใครกันเหรอคะมนทิรา รินรดาเอ่ยถามด้วยความสงสัย มนเป็นเพื่อนสนิทพี่นะคะ รินเบื่อหรือเปล่า อยากกลับบ้านแล้วหรือยังคะ ณัฐมนเอ่ยถามเพราะกลัวว่าอีกคนนั้นจะเบื่อ ไม่หรอกค่ะ ที่นี่บรรยากาศดีออก พี่ คงจะเครียดมากเลยใช่ไหมคะ ลินลดาเอ่ยถามเพราะเห็นคนตรงหน้า ยกเครื่องดื่มไม่พัก ใจหนึ่งพี่ก็โล่งใจนะ ที่ไม่ต้องแบกรับตำแหน่งอะไรเอาไว้ แต่อีกใจพี่ก็เสียใจ ที่พี่ทำหน้าที่ได้ไม่ดีพอ และพ่อคงผิดหวังในตัวพี่ มันคงเป็นเวรกรรมนะคะ ลินลดาพูดออกมาเบาๆ เมื่อกี้รินว่ายังไงนะคะ อ๋อ รินบอกว่าใครทำอะไรไว้เดี๋ยวเขาคงได้รับกรรมนะคะ พี่ก็หวังว่าอย่างนั้นเหมือนกัน รินคะ ณัฐมนเอ่ยเรียก คะ รินเป็นแฟนพี่ได้ไหมคะ คือริน ขณะที่รินรดาอ้ำอึ้งเพราะความตกใจอยู่นั้น ณัฐมนก็ลุกขึ้นเดินมาหา และก้มลงไปจูบที่ปากของเธอทันที โดยที่รินเองยังไม่ทันได้ตั้งตัว เธอไม่คิดว่าณัฐมนจะทำแบบนี้เลยด้วยซ้ำ เพราะที่ผ่านมา ณัฐมนไม่เคยลุ่มล่ามกับเธอเลยสักนิด นี่คงจะเป็นเพราะฤทธิ์ของแอลกอฮอล์ ไม่นานนัก ณัฐมนก็ล้างปากออก เธอคุกเข่านั่งลงข้างๆลินลดาที่ตอนนี้ ตกใจจนทำอะไรไม่ถูก ได้แต่มองหน้าของคนพี่ ด้วยหัวใจที่เริ่มเต้นระรัวขึ้น สองมือของณัฐมน ดึงสองมือของคนตรงหน้าเข้ามาเกาะกุมเอาไว้ พลางจ้องมองดวงตาคู่สวย เราเป็นแฟนกันนะคะ พี่ รักรินนะ ประโยคบอกรักนั้น ทำให้รินแทบจะหยุดหายใจ น้ำตาค่อยๆเอ่อล้นขึ้นมา คลอเบ้าตาคู่สวย ความรู้สึกผิดก่อตัวขึ้นในใจ หากไม่มีเรื่องความแค้นมาเกี่ยวข้อง นี่คงเป็นวันที่เธอมีความสุขมากๆ รวมถึงวันต่อๆไปจากวันนี้ด้วย หากแต่นี่ มันอาจจะเป็นวันสุดท้าย ที่เธอจะได้อยู่กับณัฐมนต์ รินก็รักพี่นัทนะคะ ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น รินอยากให้พี่นัทจำเอาไว้ ว่ารินรักพี่นัท รอยยิ้มที่มีความสุขผุดขึ้นบนใบหน้าของณัฐมนต์ เธอขยับเข้าไปโอบกอดคนตรงหน้าเอาไว้แน่น เหมือนกลัวว่าเขาจะหายไป แล้วทั้งสองก็พากันเดินเล่นที่ริมหาด คลื่นซัดสาดเข้าหาเท้าทั้งสองคู่ ที่เดินเคียงกันไป ระวังค่ะพี่นัท ลินลดากล่าวและรีบเข้าไปประคองณัฐมนต์เอาไว้ ตอนนี้แอลกอฮอล์ที่ณัฐมนต์ดื่มเข้าไปคงจะออกฤทธิ์เต็มที่แล้ว รินว่าเราขึ้นไปข้างบนเถอะนะคะ อากาศก็เริ่มเย็นแล้วด้วย แล้วอีกอย่างรินว่าพี่ก็เมามากแล้วนะคะ ก็ได้ค่ะ พี่ตามใจรินอยู่แล้วนี่คะ ไปค่ะ ณัฐมนต์กล่าว ก่อนจะเดินนำรินไป แต่สุดท้าย เธอก็สะดุดขาตัวเองล้มลง พี่นัทเป็นอะไรไหมคะ ไม่เป็นไรค่ะ ณัฐมนต์กล่าวตอบ พลางยันตัวเองลุกขึ้น โดยมีรินลดาช่วยประคอง ชุดเปียกหมดแล้วค่ะ ทำไงล่ะคะทีนี้ รินลดาเอ่ยถามขึ้น ที่ห้องพักพี่มีชุดอยู่เยอะเลยค่ะ เดี๋ยวพี่ไปเปลี่ยนเสื้อผ้าก่อน แล้วเราค่อยกลับกันนะคะ แต่รินคงจะต้องเป็นคนขับรถให้พี่แล้วล่ะค่ะ ค่ะ รินก็คงไม่กล้าให้พี่ขับหรอกค่ะ ห้องพักของพี่สวยดีนะคะ ฝีมือไม่เบาเลยนะคะเนี่ย ลินลดาเอ่ยชม เมื่อเดินเข้ามาภายในห้องพัก แอร์ก็เย็น เตียงก็นุ่มนะคะ จะลองนอนดูสักคืนไหม ลินลดาหันมายิ้มอย่างรู้ทัน ก่อนที่จะกล่าวตอบออกไป รินว่าอย่าดีกว่านะคะ พี่รีบไปอาบน้ำแล้วล้างตัว เดี๋ยวจะดึกไปมากกว่านี้ ไม่มีคนหลงกลเลยอะ ณัฐมนกล่าวหยอกล้อขณะที่เดินเข้าห้องน้ำไป ทิ้งให้อีกคนยืนยิ้มให้กับบุคลิกที่เปลี่ยนไปของคนพี่เมื่อมีแอลกอฮอล์อยู่ในร่างกาย ไม่นานนักณัฐมนก็เดินออกมา ร่างสูงที่มีผ้าเช็ดตัวผืนเล็กพันรอบกาย ทำให้คนที่นั่งมองอยู่ เริ่มคิดเตลิดไปไกล ผิวเนียนละเอียด รูปร่างกระชับได้สัดส่วน ถึงจะมีผ้าเช็ดตัวปกปิดเอาไว้ แต่ก็จินตนาการรูปร่างภายในได้ไม่ยากเลย แกต้องหยุดความคิดเดี๋ยวนี้เลยนะลิน แกจะล้ำเส้นไปมากกว่านี้ไม่ได้ ลินลดาคิดในใจ และรีบหันหน้าหลบทันที เธอสูดลมหายใจเข้าออกลึกๆ เพื่อประคบประคองหัวใจที่เต้นรัวอยู่ตอนนี้ ให้กลับคืนสู่ภาวะปกติ สักพักเธอรู้สึกว่าทำไมพี่นัทถึงเงียบไป เธอจึงหันกลับไปมอง ก็พบว่าณัฐมนนั้นเอาตัวเองไปซุกอยู่ภายใต้ผ้าห่มเรียบร้อยแล้ว พี่นัทคะ จะมาเนียนนอนแบบนี้ไม่ได้นะคะ ลุกขึ้นมาแต่งตัวเดี๋ยวนี้ ลินลดากล่าว พลางดึงแขนคนที่นอนอยู่ให้ลุกขึ้น พี่มึนมากเลยค่ะ ไม่ไหวแล้ว ขอนอนแป๊บนึงนะคะ ณัฐมนกล่าว และพลิกตัวหลับตานอนต่อ ลินลดาถอนหายใจ และทิ้งตัวลงนั่งข้างๆ พลางจ้องมองไปที่คนตรงหน้า ใบหน้าสะอาดที่ปราศจากเครื่องสำอาง ไม่ได้ทำให้ณัฐมนสวยน้อยลงไปเลย ผิวกายเนียนละเอียดน่าสัมผัส เนินอกที่เต่งตึงอยู่ภายใต้ผ้าเช็ดตัวผืนนั้น มันทำให้คนที่จ้องมองอยู่ หวั่นไหว จนยากที่จะหักห้ามใจตัวเอง เมื่อลินลดาโน้มตัวลงไปใกล้ๆ กลิ่นครีมอาบน้ำอ่อนๆบวกกับกลิ่นแอลกอฮอล์ที่มาจากลมหายใจ มันช่างยั่วยวนอารมณ์ของเธอยิ่งนัก ปลายจมูกค่อยๆแตะลงบนแก้ม พลางสูดดอมดมเบาๆ ก่อนที่ปากบางจะกดทับลงไป และค่อยๆย้ายมาครอบครองปากนุ่ม ดูดดื่มความหอมหวาน ปลุกคนที่หลับไหลให้รู้สึกตัวตื่นขึ้นมา พลางขยับปากรับสัมผัสนุ่มละมุน เมื่อรับรู้ถึงการตอบสนอง รสจูบก็เริ่มหนักหน่วงขึ้นไปตามอารมณ์ มือเรียวลูบไล้ผิวกาย และลุกล้ำเนินนุ่มอย่างห้ามใจไม่ได้ แม้จะมึนเมาสักแค่ไหน แต่ณัฐมนก็รับรู้ในทุกสัมผัสของรินลดาที่มอบให้มา มันคือสัมผัสของความรักที่เธอใฝ่หามาแสนนาน มันเป็นค่ำคืนที่มีความสุขมาก ถึงแม้เธอจะเพิ่งผ่านเรื่องร้ายๆมาก็ตาม รินลดาลืมตาตื่นขึ้นมาในตอนเช้า แสงแดดที่สาดส่องลอดช่องผ้าม่านทำให้เธอรู้ว่าตอนนี้คงจะสายมากแล้ว เธอจึงหันไปปลุกคนที่นอนอยู่ข้างกาย หากแต่เมื่อหันไป กลับพบว่าณัฐมนนั้นนอนจ้องมองเธออยู่ก่อนแล้ว ตื่นแล้วเหรอคะ ณัฐมนเอ่ยถาม ค่ะ พี่ณัฐตื่นนานแล้วเหรอคะ เราทำไมไม่ปลุกรินล่ะคะ ก็พี่คิดว่ารินคงเหนื่อย เลยไม่อยากรีบปลุก ณัฐมนเอ่ยตอบ พลางมองหน้าคนรักด้วยรอยยิ้มที่ดูแปลกๆ จนมันทำให้รินเริ่มรู้สึกร้อนวูบวาบที่ใบหน้า เพราะมันทำให้เธอ นึกถึงภาพเมื่อคืน รินว่ารินไปอาบน้ำแต่งตัวดีกว่า เราจะได้รีบกลับ ลินลดากล่าวพลางขยับตัวลุกขึ้น แต่อีกคนก็รีบคว้าตัวเธอมากอดไว้ จะรีบไปไหนล่ะคะ เมื่อคืนมีคนฉวยโอกาสตอนพี่เมาเอาเปรียบพี่ ตอนนี้พี่ส่างแล้ว พี่คงต้องคิดบัญชีสักหน่อย ใครกันคะ รินไม่เห็นจะรู้เรื่องเลย ลินลดาตอบแก้เขิน พลางหันหน้าหลบสายตา หากแต่ผิวกายที่แนบสัมผัสกันอยู่ในตอนนี้ มันกลับจุดไฟ ที่คุกรุ่นอยู่ในร่างกายเธอ ให้ร้อนรุ่มขึ้นมาอีกครั้ง ซึ่งณัฐมนเองก็รู้สึกไม่ต่างกัน เดี๋ยวพี่จะรื้อฟื้นความจำให้ละกันนะคะ ณัฐมนกล่าวก่อนที่จะจูบลงไปที่แก้มขาวอย่างแผ่วเบา จะพรมจูบไปที่ซอกคอขาวซ้ำๆ และย้ายไปครอบครองปากเรียวเอาไว้ โดยที่อีกฝ่ายก็ยินยอมแต่โดยดี มือเรียวเกาะกุมที่เนินอกนุ่ม ขยับบีบเค้นและลูบไล้อย่างทนุถนอม พลางใช้ปากจูบพรมไปทั่ว จนร่างบางสั่นสะท้านทุกครั้ง ที่ปากนุ่ม สัมผัสเน้นไปตามส่วนสำคัญของร่างกาย เวลานี้ ลินลดาลืมทุกสิ่งทุกอย่างไปจนหมด สิ่งที่เธอต้องการตอนนี้ มีเพียงคนที่อยู่ในอ้อมกอดเธอเท่านั้น ฮัลโหล ว่าไงนิชา ลินลดากล่าวหลังจากรับโทรศัพท์ ทำไมวันนี้แกไม่มาทำงาน นิชาเอ่ยถามทันที พอดีฉันไม่ค่อยสบายนะ รินรดาเอ่ยตอบ แกไม่สบาย หรือว่าแกอยู่กับคุณนัทกันแน่ ลินลดานิ่งอึ้งไปชั่วครู่ ไม่ได้ฟังที่นิชาเอ่ยถาม เปล่าซะหน่อย รินเอ่ยตอบไป พลางคิดว่านิชานั้นรู้ได้ยังไงกัน ว่าเธออยู่กับคุณนัท แกมีพิรุธอะลิน แกอยู่กับคุณนัทแน่นอน ใช่ไหมเยริน เออ รู้ดีจังเลยนะแก ไหนบอกไม่ชอบไง นิชาเอ่ยถามเชิงประชดประชัน เออนาเรื่องมันยาว ไว้จะเล่าให้ฟัง แล้วแกโทรมามีอะไรหรือเปล่า เปล่า ก็ฉันเห็นแกหายไปพร้อมคุณนัท ฉันเลยโทรมาถามดูอะไม่มีอะไรหรอก แล้วนี่แกอยู่ไหนเนี่ย นิชาเอ่ยถามต่อ ก็แถวๆนี้แหละ เดี๋ยวกินข้าวเสร็จก็กลับแล้ว ไว้ค่อยคุยกันนะนิชา เมื่อลินวางสายจากนิชา เธอหันมาก็เห็นณัฐมนต์มองเธอแล้วยิ้มยิ้ม ยิ้มอะไรคะ เย็นนี้ไปทานข้าวบ้านพี่ไหมคะ พี่อยากแนะนำรินให้คุณพ่อคุณแม่รู้จักนะ ณัฐมนต์เอ่ยถามแฟนสาวของตน รินว่าไว้วันหลังดีกว่านะคะ รินยังไม่ค่อยพร้อมเลยค่ะ รินรดาเอ่ยตอบ ก็ได้ค่ะ ตามใจรินแล้วกันนะ ณัฐมนต์กล่าวตอบด้วยรอยยิ้มบนใบหน้าที่ดูมีความสุขมาก เมื่อทั้งสองทานข้าวเสร็จ ก็ขับรถกลับกรุงเทพ ณัฐมนต์ขับรถไปส่งลินที่บ้าน ก่อนที่เธอจะขับรถกลับบ้านของตัวเองอย่างอารมณ์ดี ถึงแม้จะมีปัญหาหนักหนาเรื่องงาน แต่การมีคนรักอยู่ข้างๆ มันทำให้เธอสบายใจขึ้นมาก หัวใจที่เคยชอกช้ำของเธอ ตอนนี้มันถูกรินรดารักษาจนหายดี